โอ้ย
แคบมาก ชันไหมชันปะ
จริงๆนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เราอยู่กับ Mongkorn 546ใช่ไหมครับครับ
ใช่ไหมครับเบิ้ลวันนี้เราจะมาปั่นรอบโลก EP 3นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใช่ กด sub
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ไปดูกันเลย โอ้ตอนนี้ก็แบบ
เราก็จะมาปั่นต่อกันเลยนะครับ
ครับผม
ปั่นรอบโลก
เบิ้ลน้ำหน่อยเลย เบิ้ลน้ำหน่อย
เบิ้ลนำเลยเบิ้ลนำเลย
น้ำ เร็ว
โอ้
กะว่าจะ
ดังเหลือเกิน
เลี้ยวซ้ายก่อนไหม
ได้เลย
ลุงคนไหน
วันนี้เราอาจจะมีคลิปถ่ายแบบรีวิวของเซเว่นอย่างนี้
อ๋อ ก็บอกว่าเนี่ยอาจจะมีทักสัก2คลิป
ใช่อาจจะมีสักสองคลิป รีวิวของเซเว่นกับ
ปั่นรอบโลก EP ตอนนี้3นะ
ใช่
EP 3ตอนนี้ สรุปใครนำกันแน่เนี่ยเพื่อน
ไม่รู้นะครับตอนนี้
เดี๋ยวพวกเราปั่นเร็วกันวะ
ปั่นมั่วแล้ว เบิ้ลนี่ปั่นเร็ว
คือจักรยานเบิ้ลท่อดังมากครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ นี่เป็นบรรยากาศของหมู่บ้านของพ่อนะ
บอกให้นำหน้า ทำไมอยู่ด้านหลังอีกแล้วอ่ะเราไม่ได้ปั่นเร็วกันนะ ปั่นปล่อยมือเดี๋ยวโอ้โหโคตรเท่ปล่อยมือปล่อยมือดิ นี่ปล่อยมือ <laughs> เป็นไรเองเป็นไรเป็นไร ตรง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 ไปเลย
เราจะขึ้นสะพานก่อน
เออขึ้นสะพานกันก่อนแล้วค่อยเลี้ยวแล้วค่อยลงมาก็เลี้ยวขวาเข้าซอยวงเข้าซอยโค้งๆพอดี เอาเกือบล้มเกือบล้มเบิ้ลเอา ทำไงให้เกือบล้มเนี่ย ฮะพูดอะไรนะ
เจ็บดาก
โอ้
แปลว่าตูดนะครับ
โหเร็วครับ ปากขึ้น
นี่มันจะเป็นสภาพสะพานที่เราเคยมาใน
ใช่
EP ที่1นะครับ
EP แรกเลย รอบนี้ก็เป็นรอบที่3ที่มา กะว่า EP นี้เราจะไปถ่ายตรงที่ไม่เคยไปกันนะ ซอยแคบไหมมันมีอยู่ซอยแคบอยู่ซอยนึงแต่เลี้ยวโค้งเนี่ย ท้องฟ้าสวยอะ เหมือนฝนจะตกอะแต่มันไม่ใช่ อากาศอย่างหนาว พวกเราไม่ใส่เสื้อคลุมกันมาไม่หนาวกันเหรอ
ไม่
ไม่เหมือนไอ้ตัวก็เสื้อแดงก็เสื้อแดง
แต่อันนี้ก็เสื้อนะน้ำเงิน
แต่กลุ่มตอนแรกอยู่ในกลุ่มตอนนี้แตกกลุ่ม
ม่วง ใช่
หลังก็มีคนใส่ชุดแบบเขียวๆแบบนี้
เขียวแบบไหนอะ แบบเอเลี่ยนอะนะ
สปีชีส์เอเลี่ยนนะครับ สปีชีส์ของโลก นี่เราก็จะไปซอยลึกลับที่เราไม่เคยไป ไม่เคยได้ไปเนาะ
ครับ ไม่เคยได้ไป
เราก็ไปแต่เราไม่ได้ถ่ายตอนเราไปแต่เราไม่ได้ถ่าย
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปซอยแคบกัน มีอยู่ไม่กี่ซอย
ไม่กี่ซอย
ที่มัน
ประมาณ 4-5 ซอย
ครับตรงบ้านแจแอนน่ะหนึ่งที่มีซอยแคบๆ
แล้วก็บ้านบาส
แถวบ้านพักอ่ะ
ใช่
ไอ้ซอยตรงนั้นอ่ะ
ก็
บางคนจะสงสัยว่าแจแอนคือใครเหรออยู่ในโดเรมอนไหมใช่อยู่ในโดเรมอน
แต่แจนกับเจม
ไม่ใจโกะ
แจน
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก็เจอซอยแคบแล้วนะ จะเอาซอยแคบไหนอะ
เอาซอยแรกเลยครับ
อันแรกๆเหรอ
ได้เลย
พี่ดูเหล็กดิให้เขา
ไหนเลขไหน
เหล็กสะพานที่ถล่มนะครับ
เฮ้ยรถ
เขาเอาลงแล้ว ใช่เอาออกมาแล้วแต่ก็ ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
พร้อมกันยัง
หอมได้
วิว อย่าลืมซอยแคบซอยนี้ โอ้ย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 
โอ้ย
แคบมาก ชันไหมชันปะ โอ้ยด้านหน้ามีรถ
จะไปยังไงกัน
คงน่าจะไปได้แหละแต่พยายามอย่าโดนรถมาต่อ จากเบิ้ลที่เคยนำตอนนี้ไม่แล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเออเฮา
อะไรคือเข่าอ่ะ
ไม่ใช่เฮา จากเบิ้ลที่นำตอนแรกนี่อยู่หลังสุดได้ ไปไหนกันต่อ
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้ายก็ดีปะ
ขวาซ้ายซ้ายดิ
ซ้ายหวังว่าจะดีจริงนะอย่างที่เบิ้ลพูด
นี่ก็จะเป็นจุดที่ EP 2ที่เบิ้ลกับปอน มานะครับ
ฝั่งนี้ครับแต่เราจะไม่ไปครับผมเคยไปมาแล้ว
เราจะไปที่
มีคนกำลังสอยมะม่วงครับ
นี่คือแม่ของ
ทุยู นานนานแล้วนะวันเกิดนานแล้ว บนไปได้ไหม ทางเนี้ย ได้ หมา มันเคย เฮ้ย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 
จ้าเอ๋ตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่โดนรถชนเหรอเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้มองข้างหน้าเลยมัวแต่มองด้านหลังว่าเกิดอะไรขึ้น หมาไล่เมื่อกี้ หมาที่กำลังกินดินอยู่ห่างฟ้ากินยุงเมื่อกี้
เกือบแล้วเนี่ยเราก็บอกเลยว่า เขาเกิดรถแล้วรถนั่นก็มาพอดีเลย
ใช่ น่ากลัวมากอ่ะช็อตเมื่อกี้
ใช่
อันนี้พูดตามตรงนะล้อหน้ามันไปชนล้อด้านหลังเองดีไม่ล้มอ่ะ คือรีบปั่นเร็วจัดอ่ะ
ล้อหน้ากูเกิดไปชนล้อหลัง Mongkorn อ่ะ
เมื่อกี้สะกิดอยู่เมื่อ
ใช่มันโดนตรงนี้อ่ะด้านหลังอ่ะโดนอยู่นิด
มันมาแบบนี้เลยอ่ะ
กี้เกือบล้มแล้วครับ
รถมันมาแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่าหนี
ๆอ๋อ เฮ้ยเฮ้ย ไปถ่ายคลิปอันอื่นเนี่ย
ตัดต่อคลิป
แล้วก็ตัดต่อด้วย ก็จะได้ไม่ยาวก็อย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe ให้กับช่อง Mongkorn 546ด้วยครับ
ใช่โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย